อี พี นี้คู่นี้ก็คนเรียกร้องคนเรียกร้องเยอะเหมือนกันในคอมูเมนต์นะคะนั่นก็คือ
ถ ก ปอตีตี
ป๋อตีตี โอ
เออ้ไปงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าคนนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เออ
เฮ้ย ตีตี
เฮ้ย
ทำอย่างนี้เลยเหรอ
แรงอ่ะ
คือ
เออ
ป๋อตัวตัวเล็กตัวน้อยไปเลยอ่ะ
จริง
ป๋อตัวเล็กตัวน้อยมาก
เออ
เฮ้ย
เนี่ยล่ะ
นี่มันเคมีอะไรกันครับ
นี่มันเคมีอะไรคะเนี่ยคือติ
นี่มันตีตีหรือป๋อหรือป๋อหรือตีตี
อ่ะคือเขาคือการใช้เวลาเป็นตีตีป๋อ
ตีตีป๋อ ก็จริงหุยตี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 มาดนี้คือคือให้หนาเอออ่ะไปต่อค่ะ
เออ อ่ะ
El número
เฮ้ย
เออ
bebé.
เอ้ยเอ้ย
Loco. Tu mujer una perra.
เออสดจูแล้วมองหน้าคือ
El número uno.
ทำอะไรกันเนี่ย
เออ เอ้ย
Loco. Tu mujer una
คือเดี๋ยวเรามองหน้าคืออะไรวะ
เออคืออะไร วะ เจ็บปะ
แล้วป่อยิ้มน่ารักมาก
จริง
อืม
มันชัดขนาดนั้นเลย
ตีตีป๋อ
เออ คือตัวเล็กอ่ะ คือปอดตัวเล็กอ่ะ
สลับได้เลย
เออ
พี่เทิร์นสลับเลยนะ คือเมื่อไหร่ก็ใช่เธอจริง
เออ
คือตีตีสูงกว่าใช่ปะ
เออใช่ตีตีสูงกว่า
ไอความสูงเนี่ยมันขี้โกงเหมือนกันนะเข้าใจปะ
เข้าใจปะเออ
คือคือป๋อเนี่ยในเรื่องกี่หมื่นฟ้าเนาะถ้าที่ฉันดูคือป๋อเนี่ยจะเป็นเมะเลยเออส่วนใช่ส่วนตีตีเนี่ยก็จะเป็นเคะเลยคือตีตีในเรื่องกี่หมื่นฟ้าน่ารักมาก
อ่า คือโพหน้าเลย เออ ไงเวลา
คือเป็น feel แบบ
เป็นไรอ่ะ แบบว่าเออไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
แบวเลยอ่ะเข้าใจปะ moment ข้างนอกเขาแรงเนาะ ที่เปลี่ยนแฮชแท็กเหอะเชื่อนี่
เออ
เชื่อนี่
เออ
โอ้โห
เออเอาเหอะ
โห อย่ายิ้ม
เออ
เฮ้ย
โอ๊ย
มัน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 แบบมันอันดีเนาะมันอะไรนะมันเลิศอะ
นะ เลิศอ่ะ เลิศอ่ะมันลื่นลมอ่ะเข้าใจปะ
เออ
เออ
เฮ้ย
เออ
ไปกอดคนอื่นได้ไง
เอ้ย
ปึ้ ง
เออถูก โอ้โห
โห
พ่อ
พ่อเลย
<laughs> พี่แม็ก
เออ
เออเอา
ให้หมด
เอาให้หมดเออไปไปลูก
ไป ต่อเลย
ถูกเออ
นี่ ถูก
เอาเอาให้หมด
ไปแกถ่ายให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันไปกอดด้วยเนี่ย
ถูก เออ
คนถ่ายก็คืออยู่ไม่ไหวแล้ว
นี่ ที่คาเชนกำลังจะโผล่มาตอน อี พี สิบเอ็ดนะ
คือห่วงนะไปกอดคนอื่นไม่ได้
โอ้
คือดูมันดิเนี่ยต้องพูดว่าเขาเน้นคู่จริงเนาะ เขาไม่เขาไม่ค่อยเน้นเน้นแบบคู่จิ้นเนาะ
อืมเน้นเน้น
เน้นเน้นอะแบบ คู่จริงอะ
จริง
อะไรอะพี่ขอเป็นหัวเรือนะตีตีป๋อเลย
โถคือพอตัวเล็กมากต้องพูดตรงนะคืออยู่ข้างนอกเนี่ยตัวเล็กอ้อนอ้อนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยหน้าอ้อนมาก
เออ จริง ถูก ถูก
เออ
โห
เออ
น้องตีตีลูกพี่ตีตีแล้วเนี่ย
เออปะเออ
โอ้โห
โหคือคือป๋อพยายามจะ กึ่งขนาดไหนแต่มันยังเป็นน้องอ่ะ
ตีตีป๋อ
<laughs> เนาะยังไงว่าติดตีป๋ออ่ะ
จริงตีตีป๋อ
ขอโทษทีนะขอโทษจริง
ขอโทษนะคะใครป๋อตีตีนะคะต้องขอโทษตรงนี้ก่อนเลยพี่ขอเป็นหัวเรือหัวแถว
ๆอืม
ตีตีป๋อ
ติดตีป๋อจริง
นะ พี่ขอยืนยันนอนยันด้วยขนตาอันนี้เลย
ชอบตีวิชอบตีเขา
좋아한 다?
เออ
아닌데. 나는 사랑하는데.
ไม่แต่พี่ชอบตีนะ
เออ
เอ้ย
มาบอกชอบอะไรกัน แกเป็นแฟนกันแล้วค่ะ
<laughs> ฮอป เอ้ย
ฮอปอะ
คือป่อน้องน้อยมากอ่ะ ป่อน้องอ่ะป่อน้อง
ชอบตีวิช
ปอน้องจริงๆ
จริงๆนะ ป่อน้องจริง
โอ้อะไปดูต่อ
Next to private jet
ๆเออ
พ่อไม่พูดคำหยาบเลยไม่พูดว่า
พี่ปอคะ
เฮ้ย
เอ้ย
ไปกินหมูกระทะด้วยกันไหมคะ
แกดูดิ เรียกพี่ป๋อแต่ไม่เลย
เออ ถูก
ในใจคือผมเป็นพี่ครับ
คือพูดคะแต่โอบไหล่ โอบไหล่ อย่างนี้เลยเข้าใจปะคือแก
ตีตีป๋อ
<laughs> พี่ปอ
เออเท่านั้น หุย
เออโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าจับแน่นๆนะ
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
เออซอดซอดเอ
อย่า
อ
เท่านั้นคำเดิม
อืม คำเดิมพี่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> คำเดิม พี่ไม่ขอพูดเยอะ
พี่ขอยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่นะจังหวะรูปจังหวะอะไรไม่ดีเลย
ไม่ดีนะคือมันอืมไปไปต่อดีกว่า
มัน เออ
เราจะไม่พูดเยอะ
โอ้โหผมทอง
คือพี่ตีตีอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ฮอป
เออ
ฮอป
<laughs>
ฮอปอะ
ขอปะใช่ปะ
ฮอป คือแบบอุ้ยเนาะคู่จริงเลย
เอ้ย
โอ้โห moment นะคะสองคู่นี้พี่ยังขอยืนยันว่า
เออนั่น ตีตีป๋อ
ตีตีป๋อ
ตีตีป๋อทุกคน
พี่ว่าเท่านั้นนะ
จริง
พี่ขอเป็นหัวเรือใหญ่ ใครจะว่าพี่แต่พี่ขอเป็นหัวเรือใหญ่เลยพี่จะพายคุณ
ถูก
พี่จะพายเรือนี้ไปให้แบบถึงฝั่งถึงฝัน
เลิศใครที่เป็นนะฮะตี๋ตี๋-ป๋อนะครับเมนเข้ามาเลยนะฮะเช็คประชากรหน่อยนะฮะตี๋ตี๋-ป๋อนะอ่ะดูแต่ละคลิปปีที่เอามานะเขาจะปาเออ
ถูก เออ คือมันไม่มีความแบบป๋อตี๋ตี๋อะหรือว่าถ้าใครมีแบบ feel แบบป๋อตี๋ตี๋มา
เออ
ส่งมาคอมเมนต์มาว่าเอออยู่ตรงไหนคลิปอยู่ยังไงอยู่ตรงไหนบอกมาเดี๋ยวจะไปหาแล้วก็มา react ให้อีกนะคะแต่บอกเลยตาเนื้อที่เห็นนะตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ที่บอกได้เลยว่าตี๋ตี๋-ป๋อ
ถูกต้องนะฮะ อืม ถูก
เท่านั้นเลิศเลิศนะคะเคมีคู่นี้ก็ต้องรอติดตามในซีรีส์อีกนะคะว่าเขาจะออกมาเป็นยังไงเนาะหรือเขามีซีรีส์แล้วเราอาจจะยังไม่รู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะทุกคน
ถูกต้อง อ่ะ ถูกต้องนะฮะ
เออแต่บอกเลยว่าตอนที่ดูกี่หมื่นฟ้าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบว่าอุ้ยทำคนตกแบบได้เยอะมากๆเนาะ
ถูกต้องและสำหรับใครนะคะที่อยากให้เรา react คู่ไหนนะฮะเออก็คอมเมนต์มาได้อีกเช่นเคยนะฮะทุกคนฮะเดี๋ยวเรานะตาม
อืม ถูก
react ให้นะฮะ